คุณสามารถรับเหรียญ Dogecoin ฟรีๆได้ผ่านการเล่น Dogemon Go นั่นเอง ฉะนั้นการเล่นเกมนี้ จะเป็นแนวไหนแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้ Dogecoin ฟรีๆ ก็เข้าไปเล่นได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากวันนี้เราก็จะได้รับเหรียญ Dogecoin กันเลยฟรีๆนะครับ เพียงแค่เล่นเกม Dogemon Go Dogemon Go คือเกมอะไรนะครับ เราก็ต้องไปติดตามในตัวข่าวด้วยกัน ตัวข่าวเขาบอกอย่างนี้นะครับ ว่ากระแสปีนี้ของ Dogecoin เนี่ยมาแรงมากๆนะครับทำให้คนที่พัฒนาเกมนะครับ ได้เปิดตัวเล่นบนมือถือแนว AR เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Dogemon Go นะครับ เกมดังกล่าวเนี่ยจะคล้ายๆกับเกมดังที่ชื่อว่า Pokémon Go นะครับ ที่จะเล่นตามจับตัวละครที่ชื่อ Dogemon นั่นเอง และเมื่อมันมีเลเวลสูงๆนะครับ แล้วก็อัพขึ้นมาเรื่อยๆ ผู้เล่นก็จะได้รับเหรียญ Dogecoin เป็นรางวัลนั่นเอง ฉะนั้น การจับ Dogemon นะครับ และรับ Dogecoin นั้นมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นเกม Dogemon Go เนี่ยถูกพัฒนาท่ามกลางกระแสความแรงของเหรียญ Dogecoin นั่นเอง โดยภาพนะครับของเกมถูกเผยแพร่ผ่าน Twitter เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา นักพัฒนาดังกล่าวนะครับ เขากล่าวว่าเกม Dogemon Go เนี่ยได้ถูก เปิดบนแพลตฟอร์ม iOS ก่อนนะครับ ส่วน Android ก็กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาและกำลังตามมาทีหลังนะครับ เว็บไซต์หลักของ Dogemon เนี่ยได้ออกมาเผยแพร่ในรายละเอียดเกมแบบย่อยๆว่านะครับ ในข้ออันนี้นะครับมาจาก Twitter นะครับ ในข้อความตรงนี้ เขาบอกว่า เริ่มตอนนี้นะครับจะจับ Dogemon ตัวแรกของคุณ รวมถึงประสบการณ์การเล่นกับ Dogemon นะครับ ที่คุณจะชื่นชอบเริ่มจับ Dogemon วันนี้แหละ และหากคุณเป็นเทรนเนอร์นะครับที่ยอดเยี่ยมคุณสามารถหาเงินดิจิตอลจากการไล่ล่า Dogemon ตัวอื่นของ Dogemon ได้นะครับ ที่กำลังรออยู่เริ่มเล่นวันนี้จับตาพวกมันให้หมดนะครับ หรือจับพวกมันให้หมด และคุณ จะได้ Dogecoin เป็นรางวัลนั่นเอง สิ่งที่เป็นโจทย์อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเกมนี้มันผลิตขึ้นมาเนี่ย มันต้องเผชิญกับความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ เราจะไปเจาะทีละประเด็นด้วยกันนะครับฉะนั้นแอปพลิเคชันบน Apple App Store นะครับ แสดงให้เห็นว่าเกมนี้ได้รับ การพัฒนามาจากโปรแกรมเมอร์ชื่อเชมิ โซเรสนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่อธิบายการผลิตทีมงาน ของ Frozen Limit นะครับ และเว็บไซต์ก็ host นะครับวิดีโออย่างเกมนี้ด้วยนะครับ บางคนนะครับเลือกที่จะไม่เล่นเกมเนื่องจากข้อกังวล เรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ คือปัญหาอย่างนี้นะครับ การที่จะเล่นเกมนี้นะครับ คุณต้องสมัครนะครับ User ID แล้วก็กรอกประวัติข้อมูลส่วนตัวนะครับนั้นข้อมูลเนี่ยมันจะไม่เป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าการสมัครเนี่ยมันต้องใช้บัญชี Google บัญชี Facebook หรือ Apple ID นะครับ เหมือนกับเกม Pokémon Go นั่นเอง ต้องการให้หนึ่งในบัญชีเหล่านั้นนะเพื่อเล่นเกม AR เมื่อผู้คนเนี่ยเริ่มเล่นเกมไปได้สักพักหนึ่งนะครับ พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้แต่งอวตารนะครับ หรือเทรนเนอร์ได้น่าจะเป็นตัวชุดนั่นแหละนะครับ หรืออัปเกรดเทรนเนอร์นั่นแหละนะครับ ปัจจุบันนะครับยังไม่มีการรีวิวเกม Dogemon Go เท่าไหร่ มีแต่การบอกในเว็บไซต์นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับคือเกมเนี่ยนะครับในส่วนที่3เนี่ยเกมเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความน่าเชื่อถือนะครับ ในเรื่องของตัวกราฟิกนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่า Dogemon นะครับ Go ตัวนี้มันจะมีเหรียญ Dogecoin ก็ตาม ซึ่งไม่เหมือนกับ Digimon นะครับ แต่ผู้พัฒนาเกมนะครับ ก็ยัง ต้องพัฒนาต่อไปนะครับ ในเรื่องของกราฟิกนะครับเขาบอกว่ามันไม่ดีเหมือน Pokémon Go นั่นแหละนะครับ ที่เป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคใหญ่นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมันแจกเหรียญ Dogecoin นั่นเอง แล้วสิ่งที่ต่อมานะครับคือ Dogemon Go เนี่ยนะครับ มันก็เป็นความสนใจของนักพัฒนานะครับและนักเขียนโปรแกรมอย่างมากเลย เพราะว่าถ้าเกมนี้มันฮิตนะครับ สิ่งที่เขาจะทำตามมาคือเขาจะโฆษณา ในส่วนต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ภายใต้เกมของ Dogemon เนี่ยแหละนะครับ ก็จะได้ค่าโฆษณากันเพียบเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ต้องอดใจรอนะ เพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ แผนการที่จะให้ออกมาเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบทดลองก่อน โดยต้องเปิดโหลด Arc นะครับ APK นะครับ มาลองเล่นก่อน เพื่อจะ ให้ รู้นะครับ และเข้าใจว่า Dogemon Go เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ รวมถึงกระแสรีวิวด้วยนะครับ ว่านักพัฒนาเกมเขาคิดยังไงนะครับ ฉะนั้นการพัฒนาเกมเนี่ยก็ผมบอกว่ามันเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ มันต้อง มีแบบมีแผนนะครับ ทั้งกราฟิกทั้งตัวเกมด้วยมันต้องให้สนุกนะครับ ถ้ามันซ้ำกับ Pokémon Go มากไปนะครับ รวมถึงตัวละครเนี่ยที่ผมได้ยินได้ฟังเนี่ยมันแค่มี Dogemon ตัวเดียวนะครับ อย่าง Pokémon Go มันก็จะมี ตัวละครหลายตัว ในโปเกมอนใช่ไหมครับ แต่ว่า Dogemon Go เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดตัวไหนนะครับ หรือ monster ตัวไหนที่เราให้จับนะครับ ถ้า monster มันเป็นแบบเดียวกันหมด มันก็จะอาจจะขาดเอกลักษณ์บางอย่างไปนะครับ ในตัวเกมก็ต้องดูต่อไปนะครับว่า Dogemon Go นะมันจะ ดีขนาดไหน มันจะปังขนาดไหนนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency นะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ เพราะใน Line กลุ่มเนี่ยก็ ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายก็เข้ามาพูดคุยนะครับ ติดต่อสื่อสารกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วผมก็หวังว่า ช่องของเรานะครับจะเป็น ช่องที่ช่วยเหลือท่านในการลงทุนนะครับ เราขอบคุณสปอนเซอร์ 2 ตัวคือ Onson นะครับ แล้วก็ Copycat Onson มีอะไรที่น่าสนใจมากในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการซื้อหุ้นนะครับคริปโต แล้วก็ มีการลิงก์เข้าไปในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ชั้นนำอย่าง Gemini อย่าง Huobi นะครับ Coinbase Pro Binance อะไรพวกนี้เข้าไปได้หมดเลยนะครับ รวมถึงการซื้อ robot AI นะครับ เพื่อจะ ทำการได้กำไรตรงนี้มานะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ มีอีกหนึ่งโฆษณานะครับ คือ Copycat นะครับ Copycat จะเป็น มี 3 business model ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Copy Trade นะครับ Farming แล้วก็ ICO นะครับ ลองเข้าไปเล่นได้นะครับ ส่วน ICO เนี่ยต้องรอ Pre-sale อีกทีวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ว่ากันอีกที แต่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ หวังว่า Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ Dogecoin นะครับ ก็จะช่วยให้พอร์ตการลงทุนของท่าน moon ไปด้วยกันช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Copycat.